ครับผมสวัสดีครับ หัวข้อนี้นะครับวิธีการอัปโหลดวิดีโอที่มีความยาวเกิน 15 นาที เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ถ้าเราจะอัพวิดีโอที่มีความยาว มากๆเนี่ยความยาว 15 นาทีขึ้นไปเนี่ยเราต้องมาตั้งค่าตรงไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่ากัน ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวตามผมมาที่ ช่อง YouTube ของเรา เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปที่ช่อง ที่ผมจะมาทำการสอนตรงนี้แล้วกันนะครับ ช่องใหม่ นะครับ เพื่อ
ครับผมสวัสดีครับ
ที่จะมาตั้งค่าพร้อมๆกันนะครับ อันนี้คือช่องใหม่ของผมนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าทุกท่านต้องการที่จะอัปโหลด วิดีโอที่มีความยาวเกิน 15 นาที เดี๋ยวมาตรงนี้นะครับ มาที่ช่อง เห็นไหมครับ <coughs> สังเกตนะครับ ตรง ในส่วนของอัปโหลดวิดีโอที่มีความยาว มากกว่า 15 นาที ตรงนี้เราต้องทำการเปิดใช้งานก่อน นะครับ เราต้องทำการเปิดใช้งาน วิธีการง่ายๆก็ทำการคลิก เปิดใช้งานเลยครับ แล้วก็เขาจะให้เรายืนยันตัวตนสักนิดนึงนะครับ เราก็เลือกที่จะให้เขาส่งรหัสข้อความมายัง เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ผมก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของผมเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกส่ง มีปัญหาเข้าแล้วนะครับ คือผมใช้เบอร์นี้เยอะไปหน่อยเดี๋ยวย้อนกลับไป ถ้าโทรมาหาได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ของท่านอาจจะไม่มีปัญหานะครับ ส่ง แล้วรอผมแป๊บหนึ่งนะครับ ลองโทรซิได้ไหม โทรน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ รอรับ ยังไม่มา มาแล้วนะครับ สักครู่นะครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการระบบการตรวจสอบของเรา รหัสของท่านคือ 184934 อีกครั้ง รหัสของท่านคือ
โอเคนะครับ <laughs> ผมได้ละ ใช้วิธีการโทรได้นะครับ ใช้วิธีการโทรเอา โอเคนะครับ คลิกส่งเลย ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ดำเนินการต่อ เห็นไหมครับ เราจะสังเกตว่าเรา ยืนยันส่วนนี้ส่วนเดียวนะครับ ส่วนข้างบนเมื่อสักครู่ ก็ยังให้เรายืนยันอยู่ ตอนนี้ก็กลายเป็นสถานะยืนยันแล้วนะครับ แล้ว ตรงนี้ก็กลายเป็นสีเขียวละ เห็นไหมครับ หลังจากตรงนี้กลายเป็นสีเขียวแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะอัดวิดีโอนะครับ เกิน 15 นาทีได้ละ อัพลงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ อีกช่องหนึ่งของผม ซึ่งช่องนี้ก็จะมีวิดีโอที่มันเกิน 15 นาที ครับดูนะครับ ช่องนี้ผมก็ได้ทำการเปิดละ เดี๋ยวมาดูว่ามันมีวิดีโอเกิน 15 นาทีอัพได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ 20 นาทีนะครับ 20 นาทีก็สามารถอัพได้ละ เท่านี้นะครับ เราต้องทำการเปิด การใช้งานฟังก์ชันตรงนี้ก่อน นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ง่ายๆเลย โอเคนะครับสำหรับ หัวข้อนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นทิปเทคนิค นะครับ มาเสริมเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับผมยังไงเดี๋ยว ไว้พบกันหัวข้อต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ